สวัสดีครับทุกคน F F1X วันนี้นะครับ เราก็จะมาแกะการ์ดค่าย GZ กันนะครับ ซึ่งจะเป็นบล็อกพิเศษนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Xiao Wu Collection นะครับ ก็ได้การ์ด เอส พี ใบใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่าปกตินะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ นะครับ แล้วก็มีแฟ้มนะครับ แฟ้มหนึ่งช่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แฟ้ม ก็น่ารักนะครับ แล้วก็พวงกุญแจอะคริลิกนะครับลิขสิทธิ์แท้สองอันนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ย ก็มีสี่ภาคนะครับ ก็จะมีนะครับ รุ่นที่ระลึกเสี่ยวอู่นะครับหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ซองภาค Platinum Edition ภาคที่หนึ่งนะครับ สื่อไลเคอร์เก้าซอง มีภาคศึกประลองวิญญาจารย์ยี่สิบซองนะครับ แล้วก็ ภาคสัญญาห้าปีนะครับ รุ่น Deluxe Edition นะครับ อีกสิบซองนะครับ ก็มาลุ้นกัน รุ่นพิเศษนี้จะมีสามรุ่นนะครับ ก็จะมีปกเสี่ยวอู่ ปกนิ่งหลงหลง แล้วก็ปกจูจูชิงนะครับ ที่ออกมานะครับ แต่ว่าก็จะเป็น artwork ของภาคแรกๆอยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวละครช่วงวัยรุ่นนะครับ นี่ก็กระจุยกระจายนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจะได้การ์ดเป็นช่วง ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลยนะครับ ตามเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็เป็นกล่องที่ระลึกที่เป็นซีรีส์แยกนะครับใบใหญ่มากนะครับ เก็บไว้ดังเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็คือมันเอาไปตั้งคู่กับ figure ในอนาคตได้เลยนะครับ หรือว่าเราทำเป็นปกอัลบั้มข้างหน้าได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะไปดีไซน์ปกแฟ้มแบบไหนนะครับสำหรับการ์ดข้างในเนี่ยไปกดดูในช่องได้นะครับ แกะไว้หลายรุ่นแล้วนะครับ เหลือแค่รุ่น Platinum Edition รุ่นที่หนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้แกะนะครับสำหรับคลิปรีวิวกล่องสะสมเสี่ยวอู่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับครับ